สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูองุ่น ได้พาทุกคนมาสำรวจดูแถวบริเวณ แม่สอยนะคะ ประตูน้ำระบายแม่สอยค่ะ แล้วบังเอิญค่ะ มาเจอตรงจุดนี้น่าสนใจเป็นลาน กว้างเลยนะคะ ที่เขาเอา ตัว ถังพลาสติกเอามาต่อกันเป็นลานสีน้ำเงินนะคะ แต่ที่สันนิษฐานน่าจะเป็น ที่กั้นของ ผักตบชวาหรือเปล่าที่จะไม่ให้มันดันเข้ามาตรงประตูน้ำ ก็เลยเห็นเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยเดินลงมาเล่นกันข้างล่าง เนี่ยตรงนี้คือประตูน้ำนะคะ จะมีเป็นประตูที่ 1 2 3 4 5 ก็จะมีเวลา ของเขาที่จะต้องเปิดนะคะ น่าน เอาอีกละ คนนี้นี่หาเรื่องจะลงน้ำอย่างเดียวนะคะ รอบหน้านะคะ พี่จุ้ยก็จะมาปั่นจักรยานนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่จุ้ยมารีวิวกันเลยนะคะ